เห็นแล้วครับผมเห็นขั้นตอนและวิธีการพอสมควรครับตอนนี้อยากเป็นเกษตรกรบ้างแล้วครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับทุกครั้งทุกทริปครับเวลาผมไปเดินตามนักวิจัยที่ไหนก็อยากสวมบทสวมตัวละครของเขาบ้างครั้งนี้ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวจะโดดลงไปอยู่เป็นเพื่อนเป็ดไอ้เป็ดรอดูเลยเดี๋ยวโดดเข้าไปหา โอ้
เป็นไง เป็นไงทีนี้รู้ยังเหนื่อยใช่ไหม
โหอาจารย์นี่ครั้งต่อไปที่ผมกินพวกไข่เค็มที่เป็นไข่เป็ดอะไรแบบนี้ผมต้องคิดอีกหน่อยนะอาจารย์
เป็นไงบ้าง อันนี้เป็นเป็ดซึ่ง
ครับ
ไข่วางไข่อยู่ในทุ่งนานะเห็นไหม
ครับ
อันนี้จะเริ่มขาวเยอะแล้วไปบวชชีแล้วเห็นป่ะ
อ๋อเนี่ยสี
บวชชีเห็นไหมอันนี้เริ่มแก่แล้ว
ของเขาเนี่ยครับ ครับ
เริ่มแก่แล้วเห็นป่ะ
อาจารย์ครับเห็นที่บอกอาจารย์เป็นข้อดีข้อง่ายนะครับแล้วทำไมที่สุพรรณเขาทำกันที่เดียวหรือที่อื่นเขาก็ทำด้วยอาจารย์เป็ดไร่ทุ่ง
เยอะแยะไปมีโอ้โหตั้งหลายประเทศทั้งภาคกลางทั้งหมดและภาคเหนือตอนล่างอย่างเงี้ยเช่นพิษณุโลกนครสวรรค์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ทำหมดพิจิตรชัยนาทอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็คือพวกที่ วางไข่อยู่ในทุ่ง
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ จะถูกเข้ารถนำเข้าไปในโรงเรือน นะมันจะเป็นสองเพราะคุณภาพของไข่มันจะต่างกันพวกนี้ไข่เนี่ยจะแดงก็จริงแต่ว่าไข่มันจะเสียง่ายเพราะไข่มันจะเปื้อนหน่อย
ครับผม
แต่ไข่ในโรงเรือนก็ถ้าจะให้แดงก็ผสมสารสีลงไป
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็อันนั้นก็จะอาหารจะกินดีกว่า
และอย่างนี้จะคิดเป็นต่อตัวอาจารย์โตเท่าไหร่ครับ
ก็100 ฝ่า
อาจารย์ครับแล้วขอบเขตงานวิจัยของอาจารย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
คืองานวิจัยของอาจารย์เนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจากสกว
ครับ ครับ
ทำเรื่องเป็ดไล่ทุ่งเนี่ย ที่จริงก็เกี่ยวกับเป็ดทั้งหมดเลยในประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่และเป็ดไข่ก็คือมันต้องเกี่ยวข้องกับเป็ดไล่ทุ่งอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับผม
งานของเราเฉพาะที่ส่วนที่เกี่ยวกับเป็ดไล่ทุ่งเนี่ย เราจะดูตั้งแต่การผลิตตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่มีพ่อแม่พันธุ์เข้าโรงฟักไปเลี้ยงอนุบาลไล่ทุ่งเก็บเข้าโรงเรือนออกไข่
เริ่มแรกเลย ครับ
แล้วก็จนกระทั่งถึง ผลิตภัณฑ์ไข่ต่างๆที่เป็นมูลค่าเพิ่มในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยเราจะมาดูว่าหนึ่ง
ครับผม ครับ
ถ้ามีโรคระบาดเนี่ย
ครับ
การประเมินความเสี่ยง ว่าจะเกิดโรคระบาดในเกียนหมูเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าในนาข้าวซึ่งมีการใช้สารเคมีต่างๆเหล่านี้มันจะไปอยู่ในตัวเป็ดยังไงเราจะทำตลอดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำต้องยอมรับว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับเป็ดเมื่อเทียบกับไก่เนี่ย
ครับ
เป็ดจะมีน้อยมากเราต้องทำน้อยกว่าไก่เยอะแม้กระทั่งในเรื่องของอาหารเรื่องการเลี้ยงเนี่ยก็ยังมีน้อยกว่าไก่
น้อยกว่าไก่อะท่านครับ ครับ ครับผมย้อนกลับไปหน่อยครับอาจารย์ครับแล้วอาจารย์เลือกงานวิจัยทำไมต้องมาเป็นเป็ดไล่ทุ่งครับอาจารย์
จริงๆเนี่ยผมต้องเท้าความว่าผมเนี่ยเลี้ยงเป็ดตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กๆเลย
ก็มีความผูกพันกับมันนะฮะ
เข้าใจมันพฤติกรรมมันอย่างนี้ครับ
ใช่ครับก็รู้ว่าเลี้ยงเป็ดยังไงนะเมื่อพอจบเป็นหมอแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มาทำเกี่ยวกับเป็ดตั้งแต่ปี
ครับผม
2534 ก็ทำมาจนถึงปัจจุบัน ทำทุกอย่างนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งคำว่าเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยจริงๆคนที่ให้ตั้งชื่อเป็ดไล่ทุ่งก็คืออาจารย์นะ
ครับ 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 อาจารย์นะครับ
เพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้เป็ดไล่ทุ่ง
เขาเรียกอะไรนะ
เขาก็เรียกเป็ดไข่พออาจารย์มาจับเรื่องนี้ก็เป็ดไล่ทุ่งนะฮะเป็ดไล่
พฤติกรรมมันด้วยอะไรด้วยเรียกมันอย่างนี้ดีกว่า
ก็คือไล่ทุ่งก็หมายว่ามันก็ไล่ไปตามทุ่งไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเวลาที่เราเห็นเป็ดในโรงเรือนเนี่ย
ครับ ครับ
บอกได้เลยว่าร้อยละ 99.99 เคยเป็นเป็ดไล่ทุ่งมาก่อน
เคยเป็นเป็ดไล่ทุ่งมาก่อน
ถูกต้องเพราะการ
เขามีวรรณะกันเหรออาจารย์ครับ
ไม่มันคือการเตรียมตัว
ครับผม
เป็นเป็ดสาวมันก็คือพอออกจากไข่ใช่ไหม
ครับ
ออกจากไข่ก็ไปอนุบาลตัวผู้ไม่ออกไข่จริงไหม
ครับผม ครับ
อยากเลี้ยงแล้วก็
ครับ
พอได้อนุบาลไปหนึ่งเดือนก็มาไล่ทุ่ง
อ๋อแบบนี้เอง
พอมาไล่ทุ่งก็มาเข้า พอครบ5 เดือนครึ่งหรือว่า6
ครับ
เดือนก็เข้าโรงเรือน
ครับผม
การที่มาไล่ทุ่งเนี่ยก็คือลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนในการผลิตเป็ดสาว
ครับ ครับผมอาจารย์ครับพื้นที่แรกครับในการเข้าไปทำวิจัยครับอาจารย์ยังจำได้ไหมครับว่าเป็นพื้นที่ที่ไหนครับ
จริงๆพื้นที่แรกก็คือสุพรรณนี่แหละครับสองพี่น้องนี่แหละครับ
ที่สุพรรณ ครับ
เราทำตั้งแต่ช่วงที่มีไข้หวัดนกระบาด
ครับ
เราก็จะไปดูเลยว่าเวลาไข้หวัดนกระบาดในเป็ดไล่ทุ่งเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรสิ่งแวดล้อมหรือบริบทเกี่ยวข้องมากมีนกธรรมชาติมาไหม
อืม
คือเส้นทางเดินของการผลิตเป็ดไข่หรือเป็ดไล่ทุ่งมันเกี่ยวข้องกันยังไง
ครับ ครับ
การถ่ายทอดเชื้อ ไข้หวัดนกระหว่างเป็ดไล่ทุ่งไปยังไงแล้วก็สู่สิ่งแวดล้อมยังไง
ครับ ครับผม
อันนี้แหละครับมันเป็นงานวิจัยแรกที่ทำนะครับ
แล้วองค์ความรู้ของเกษตรกรครับตอนที่อาจารย์เข้าไปบอกแล้วเขาเชื่ออาจารย์ไหมนี่เลยนะครับ
แรกๆก็เขาไม่เชื่อบางครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์มากเนี่ย
ครับ
แต่ทางด้านอื่นก็ต้องยอมรับว่าเขามีประสบการณ์มากกว่ากัน
ครับ
อาศัยที่ว่ามีการแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
แล้วก็จูนเข้าหากันในที่สุดเราก็สามารถจะไปด้วยกันได้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขามีความเชื่อของเขาส่วนหนึ่งบางอย่างเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแต่ก็ต้องชี้ให้เห็นในที่สุดก็ต้องตะล่อมเข้ามาแล้วก็ให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นความเสี่ยงยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องทำแล้วก็สร้างความเข้าใจในหมู่ของพวกเขาในบางจุดเนี่ยไม่สามารถจะไปเปลี่ยนวิถีการเลี้ยงของเขาได้เพราะมันเป็นเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนค่อนข้างยาก
ครับผม อืม ครับ ครับ เปลี่ยนไม่ได้ ครับ
แต่ในบางเรื่องเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาปรับได้ว่าเขาจะทำให้เป็ดของเขาอะ
ปรับได้นะ ครับผม
รอดพ้นจากโรคยังไงมันถึงเวลาเขาจะต้องดูยังไงทำยังไงเนี่ยอันนี้เขาก็จะเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆมีบ้างที่อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
แต่หลังๆเนี่ยก็จะพบว่าเขาเข้าใจมากขึ้น
เริ่มเป็นทิศทางเดียวกันแล้ว
คือก็ยังไม่ถึง 100% แต่ว่าเริ่มจะเข้าใจมากขึ้นยังไง
ครับ ครับ
เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งมาก็นานแล้วครับ เมื่อก่อนไข่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเปอร์เซ็นต์ก็น้อยลงพอมีนักวิจัยเข้ามาปุ๊บก็มีความรู้เรื่องอาหารการกินนะเขาก็จะสอนเราเป็ดช่วงนี้ให้กินอาหารเบอร์นี้อะไรเนี่ยฮะไข่ก็ใหญ่ขึ้นเพราะได้ความรู้จากเขาอะ ขอบคุณมากครับ ความรู้ที่เขาให้ผมมา
อย่างที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ครับ
อันนี้คือว่าเป็ดค่อนข้างจะมีอายุละอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเป็นเป็ดสาวเนี่ยเราจะรบได้เลยว่า เวลาที่ขาย จากเกษตรกรเป็ดไล่ทุ่งที่ขายไปเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีมันขึ้นอยู่กับราคาอย่างช่วงเนี้ยเป็ดราคาแพงมากเพราะว่าเป็ดมันขาดตลาดอาจจะ
ครับผม
ขายไปอาจจะตัวถึง120 บาทต่อตัว
120 บาทต่อตัวเลยครับอาจารย์
ใช่ซื้อไป120 บาทต่อตัว
โอ้โหครับผม
นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกก็คือว่าด้วยอากาศที่ร้อนแบบเนี้ย
ครับ
ปริมาณไข่ก็จะลดลงเพราะมันเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห หลายองค์ประกอบเหลือเกินนะครับ
มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ที่จะมาจิ้มทำให้ผลผลิตลดบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราศึกษาวิจัยว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ครับ ปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับไข่เป็ดเนี่ยครับตามท้องตลาดเป็นไงบ้างครับอาจารย์ราคาดีไหมอาจารย์
จริงๆณเวลานี้เราบอกถ้าซื้อตรงหน้านี่เลยหน้าตรง
ครับ หน้าเล้าเลย
หน้าทุ่งหน้าทุ่งนี่ตรงนี้เลยเนี่ย3
ครับ
บาทตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้ที่แล้วได้ถึง3.50
3 บาท
บาทนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นโรงเรือนตอนนี้
ครับ
มันขึ้นไป4 บาทตอนนี้ก็หล่นลงมานิดนึงเหลือ3
4บาท
บาท 3 บาท 50 3 บาท
อันนั้นคือซื้อที่เรือนตรงนู้น
ที่โรงเรือนแต่ที่ตรงเนี้ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ย
ครับ
จะได้ประมาณ3 บาท
ครับผม
คือราคามันจะถูกกว่าเป็ดฟาร์มนิดหนึ่งเป็ดในโรงเรือนนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งแต่กว่าจะถึงเรากว่าจะถึงคนกรุงเทพให้ได้กินกันแบบใบสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยอันนี้มันก็แล้วแต่คนว่าใครมีบุญมากใครมีบุญน้อยนะ
อาจารย์แสดงว่าผมแย่แน่เลย
อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าหมายความนะครับ
มาแต่ละผมยังไม่ถึงครึ่งนึง อาจารย์ครับเราเห็นเป็ดแก่ๆมาเยอะแล้วครับวงจรผมกลับบ้านก็เจอแต่เป็ดแก่ๆเหมือนกันครับผม
คุณมีเป็ดแก่ที่บ้านด้วยเหรอ
มีบ้างครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นครับอาจารย์ไปดูพาผมไปดูเป็ดรุ่นๆเป็ดหญิงๆสาวๆหน่อยฮะอาจารย์
ได้เลยเดี๋ยวเราไปกัน
อยู่แถวๆนี้นะ
ไม่ไกล
ครับผมครับไปครับ
ครับโอเคครับครับ
ครับผมแล้วถ้าร้อนมากจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะน็อกเลยไหมอาจารย์
รอ มันก็มีโอกาสน็อกมากแล้วยิ่งถ้าขาดน้ำก็ตายเลย
ครับ ตายเลยครับ
แล้วถ้าเลาะตายบางทีตายเลย
จริงเหรอ